ผมอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ยางพารานะครับ ที่ควนดินโม จังหวัดพัทลุงนะครับอำเภอตะโหมดนะฮะวันนี้เอาพาราเทคนะครับ สาหร่ายฮอร์โมน แล้วก็แร่ภูเขาไฟนะมาทดลองกับศูนย์ที่นี่เลยนะครับว่า จะได้ผลยังไงนะฮะจะเปลือกนิ่มหรือเปล่า เปลือกงอกเร็วหรือเปล่าผลผลิตยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้นะ ขวดเล็กนี่ก็จะได้ประมาณเกือบสิบไร่นะ ก็ไม่ต้องผสมน้ำอะไรนะและไม่ต้องกลัวด้วยนะ ผมแนะนำให้ใช้กับยางอ่อนยางเปิดใหม่ ยางแก่ใกล้ก้นนะไม่ต้องใช้ละอันนี้ใช้ยาเร่งไปเลยนะครับ อันนี้เพื่อการบำรุงเพื่อการฟื้นฟู แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือผลพลอยได้ก็คือผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้น จากที่เปลือกยางมันดีขึ้นนะท่อน้ำยางมันฟูนะครับ
นี่เป็นน้ำยางอ๋อบางอันก็อยู่ได้
คือความสมบูรณ์มันเกิดขึ้นนะครับผลผลิตก็เกิดขึ้นด้วยนะใช้ง่าย ๆนะฮะ จุ่มนะครับ แปรงสีฟันเก่าๆนะครับ จุ่มแล้วก็ ลากเลยครับ ลากที่ร่องกรีดนะครับ เดี๋ยวสารอาหารพวกแร่ธาตุอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะซึมไปเองเลยนะฮะแล้วก็กรีดปกตินะครับ แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะฮะไม่ใช่สารเร่งนะ
เขาเขาไม่
ย้ำอีกทีนึงนะครับ
เขาไม่ตั้งเลย
ง่ายมากเลย ใช้ง่ายทาง่ายมากเลยนะ